สวัสดีค่ะ ยายไปเจอเหตุการณ์ที่ว่าเพิ่งเกิดใหม่สดๆ ร้อนๆ น่ะ รถตู้ชนกับรถ 18 ล้อ ที่ว่าจะไปงานรวมญาติที่นคร ยายก็เป็นคนนครนะ แล้วก็เราทำงานรวมญาติกันทุกปี ทุกปี งานรวมญาติก็คือญาติในพี่น้องพ่อแม่เดียวกันอะ ที่ครอบครัวยายนะ ครอบครัวคนอื่นยายไม่รู้นะ คือบ้านยายนี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่มีลูกเจ็ดคน มีลูกเจ็ดคน พอโตกันไปก็แต่งงานแล้วก็แยกย้ายไปอยู่คนละทิศคนละทาง ไปอยู่จังหวัดสุราษฎร์มั่ง ไปอยู่จังหวัดนครมั่ง ไปอยู่สงขลา อะไรแยกย้ายกันไปอยู่หลายจังหวัด ประจวบมั่งอะไรมั่งเนี่ย ในภายในเจ็ดคนพี่น้องอะ อยู่ในบ้านก็คือแค่สองคน คือแม่กับลุง ลุงคนที่สาม ก็อยู่กันแค่สองคนเท่านั้น ทีนี้วันไหนเขารวมญาติกันล่ะ คนภาคใต้ คนบ้านยายนะ เอาตระกูลบ้านยาย ตระกูลยายจะรวมญาติกันปีละสองครั้ง สองครั้งก็คือสงกรานต์หนึ่งครั้ง สงกรานต์นี่ คนบ้านยายจะเรียกว่าว่าง เทศกาลว่างก็คือสงกรานต์ไง พอว่าถึงใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ลุงกับแม่เนี่ย จะไปหากับข้าว จะไปหาหมู หาไก่ หาปลาอะไรมาเก็บไว้ให้ สมัยก่อนเขาไม่มีตู้เย็นกันหรอกนะ ไฟฟ้าก็ไม่มี ใช้ตะเกียง พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็จะทำไม้หนีบ จะทำไม้หนีบเอาไว้ หนีบปลาย่าง รมควันมั่งอะไรประมาณเนี้ย เอาเก็บไว้ให้ทำเนื้อหนัง ถ้าเป็นหัวหมูหัวงัวเขาก็จะทำเนื้อหนัง ทำหน่อไม้ สะตอดอง เก็บไว้สงกรานต์ เพราะเดี๋ยวลูกหลานมารวมญาติตอนว่าง ว่างก็คือสงกรานต์นั่นแหละเขาเรียกว่าง ก็คือพี่น้องอยู่ที่ไหนจะมากันหมดนะ ในเจ็ดคนพี่น้องเนี่ย ลูกของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจะมากันหมดเลย มาชุมนุมกัน คือเขาจะมาถึงก่อนสงกรานต์ บางคนก็ว่างมาก ก็คือเขาส่วนมากเขาจะไม่ได้รับราชการนะ เขาจะทำสวนเป็นของตัวเอง สร้างสวนยาง สร้างสวนปาล์ม สร้างสวนผลไม้ สร้างสวนสมลมประมาณเนี้ย ทำนา เขาก็ได้ไม่รับราชการกัน เขาก็จะมาได้หลายวัน ก็ตั้งแต่วันที่ 10 ก็เริ่มจะทยอยกันมา วันที่ 10 ก็เริ่มจะทยอยกันมาแล้วล่ะ พอวันสงกรานต์ตอนว่างเนี่ยนะ วันสงกรานต์เนี่ย คือวันว่างเขาทำอะไรกันบ้างคนสมัยก่อนนะ คนสมัยก่อนเขาทำอะไรกันบ้าง พอถึงวันที่ 13 ตอนเช้าเลยนะ เขาก็จะไปวัด จะไปวัด พาพ่อแม่ไปวัด เอากระดูกพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปวัด ไปบังสุกุลเป็น ไปบังสุกุลตาย ไปพบปะเพื่อนฝูงในหมู่บ้าน คนสมัยก่อนรุ่นยายก็จะพบปะกันก็ตอนที่ว่าเวลาไปวัดหรือมีงานบุญประมาณนี้ หรืองานแต่งงานบวชถึงจะได้เจอกัน แต่วันสงกรานต์นี่เราจะได้เจอญาติๆ คนรู้จักที่ไปต่างตำบล ต่างอำเภอ ต่างจังหวัดมากที่สุดในตอนสงกรานต์กับเดือน 10 ภาคใต้บ้านยายจะมีเดือน 10 กับสงกรานต์ ก็จะไปวัด พอไปวัดเสร็จก็อาบน้ำพระ อาบน้ำพระกันเรียบร้อย สรงพระสรงอะไรแล้วก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็น่าจะประมาณเที่ยง เพราะเขาจะทำพิธีเร็วมาก ในวัดนะ ทำพิธีไม่ช้า แล้วก็กลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านก็จะอาบน้ำพ่อแม่ ใครมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานอยู่ใกล้ๆ หรือที่มาจากต่างจังหวัดมารวมกัน ก็จะมาอาบน้ำให้พ่อให้แม่ มาอาบน้ำให้พ่อให้แม่ แล้วก็เอาเสื้อผ้าใหม่ให้ แล้วก็เอาเงินใส่ซอง นี่คือประเพณีปกติที่ทำกันมานะ หรือบางบ้านที่ว่าลูกๆ ไปทำมาค้าขาย มีกิจการเจริญรุ่งเรือง เขาก็จะทำบุญอุทิศ พอตอนเขาจะตอนเย็น เขาก็จะมีพระมาสวดอะไรไม่รู้ สวดชัยมงคลอะไร พอรุ่งเช้าทำบุญอีกที เขาจะสวดเย็นสวดเช้าประมาณเนี้ย เพื่อทำพิธี แล้วเอากระดูกลงมาเหมือนกับเอาไปที่วัดเลย มาบังสุกุล เขาจะทำแบบนี้ เขาถึงจะเล่นน้ำกัน สมัยก่อนจะเล่นน้ำสาดน้ำอะ หลังที่อาบน้ำพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถึงจะสาดน้ำกัน ก็น้ำที่เหลือจากอาบพ่อแม่ปู่ย่าตายายและพี่น้องก็จะสาดกัน อาบให้ผู้ใหญ่ต่อมาลุงป้าน้าอาประมาณเนี้ย สุดท้ายแล้วก็จะเล่นสงกรานต์กัน เขาจะเล่นกันประมาณ 2-3 วันสมัยก่อนนะ ก็คือพอเจอใครก็สาดว่างั้นเถอะ ก็สนุกสนานกันไป ไม่ได้บ้าระห่ำถึงกับเอาน้ำใส่ถังขี่รถ สมัยก่อนรถราไม่มีเนาะ ก็เดินเดินหิ้วกระป๋อง เหมือนยายเดินหิ้วกระป๋องไปบ้านลุงบ้านป้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย พอเจอกันก็สาด ส่วนมากไม่ได้สาดหรอก ผู้ใหญ่ไล่จับอาบน้ำเปียกสมอกสแมกทั้งวันแหละ แล้วก็จะมีการละเล่น การละเล่นก็ไม่ได้ไปเล่นที่ไหนนะ ไปเล่นที่วัด แล้วบ้านยายก็จะมีการพนันเหมือนกัน สงกรานต์ตำรวจไม่จับนะ สมัยก่อนเล่นได้ ก็เล่น เล่นปอ เล่นชนไก่ เล่นปูปลาแมงดา อะไรก็เล่นประมาณเนี้ย แม่ก็จะให้เงินยายนะ จะให้ตังค์ยายเป็นเศษตังค์อะ คือถ้าตอนวันสงกรานต์ 2-3 วันเนี้ย ใครอยากเล่นอะไรเล่นกันพนันก็จะมีในวัดนะ หรือไม่ก็ตามบ้าน ก็จะไปนั่งแทงกันอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่กี่บาทแล้วพ่อแม่ให้ก็ 4-5 บาท 4-5 บาทก็เยอะนะสมัยก่อน ก็ไปเล่นกันประมาณนี้ แล้วก็ญาติก็จะสวนเสกัน พาไปบ้านญาติคนโน้น พาไปบ้านญาติคนนี้ ไปดูคนนั้นเป็นยังไงบ้าง ไปดูคนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาก็จะไปอะนะ ไปเยี่ยมญาติคนนั้น ไปเยี่ยมญาติคนนี้ในหมู่บ้านไง เพราะส่วนมากต้นตอจะอยู่ที่พ่อแม่ใช่ปะ เพราะพ่อแม่เกิดในบ้านนั้นก็มีญาติพี่น้องกันเยอะ แล้วคนที่แยกย้ายไปต่างจังหวัดก็จะไปเยี่ยม ไปเยี่ยม ไปกินเหล้า ไปอะไรเนี่ย เหล้าก็สมัยก่อนนะ ไอ้เหล้าสีแม่โขงอะไรดังมากเลยนะ แต่ส่วนมากอะ ลุงเนี่ยจะต้ม เขาเรียกต้มอะไร ต้มเหล้าขาว แล้วก็ทำอะไร เหล้าจากต้นตาล เขาเรียกอะไรนะ ภาคใต้ลืมแล้ว เขาเรียกอะไรเนาะ หวาก หวาก เรียกหวาก ลุงก็จะทำไว้ แกมีต้นตาลหลายต้นในนา แล้วก็ปลา ปลาก็ที่ไปวิทย์มาไปอะไรมาขังไว้ในโอ่งก็มีประมาณเนี้ย ก็จะสนุกสนานนะ แล้วการสูญเสียเยอะๆ สมัยก่อนมันไม่ค่อยมี รุ่นยายนี่รวมญาติเนี่ย เขาก็จะมาเดินทางมากับอะไร เดินทางมากับรถทัวร์ รถทัวร์ก็เขาเรียกรถ บขส. นะ สมัยก่อนยังไม่มีทัวร์ รถ บขส. แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่ใกล้ๆ อยู่ต่างตำบลน่ะ เขาจะมารถขับมอเตอร์ไซค์ผู้ใหญ่ลีสมัยก่อนที่มีท้ายใหญ่ๆ อ่ะ แล้วก็เอาไก่ เอาหมู เอาข้าวสารอะไรเข้ามา เขาไม่ได้มามือเปล่านะ เข้ามาบ้านพ่อแม่ก็จะเอาของฝากมา เงินทองเมื่อก่อนไม่ค่อยมี เราหาน้อย นี่คือการรวมญาติ และถ้าสมมุติว่ายายมีแฟนอยู่เพชรบุรีใช่ไหม เดือน 5 นี่ยายมาที่ระนอง พอเดือน 10 เนี่ย พอเดือน 10 นะ ยายก็จะไปที่เพชรบุรี เพราะว่าตอนเดือน 5 มาทางฝ่ายภรรยาแล้วใช่ไหม พอเดือน 10 ก็จะไปทางฝ่ายสามี ก็จะทำกันแบบนี้ไง ก็ผลัดกันไป ผลัดกันไปเยี่ยมญาติ เดือน 5 มาฝั่งนี้ เดือน 10 ก็ไปฝั่งโน้น นี่คือเทศกาลรวมญาติ แต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ เพราะว่ารถรามันไปมากันสะดวกใช่ไหม ทุกคนมีรถมีราอะไรประมาณนี้กันไง เขานึกจะไปกันเดือนไหนเขาก็ไป เขาว่างเมื่อไหร่เขาก็ไปกันเมื่อนั้น แต่สมัยก่อนนี่ การรวมญาติกันแต่ละครั้งนี่มันยากมาก มันยากมากไง ที่จะรวมพี่น้องเหมือนลูกของแม่เฒ่าพ่อเฒ่านะ เจ็ดคน แล้วที่จะเอาเจ็ดคนมารวมกันนะ มันยากไง เพราะว่าอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละที่ บางคนก็อยู่ไกล บางคนก็อยู่ใกล้ ก็เลยนัดกันรวมญาติ นัดกันรวมญาติให้มา ก็มา บขส. สมัยก่อนไม่มีหรอก มารถตู้แล้วมาอัดกันตายหมู่ห้าหกคน เจ็ดแปดคนเนี่ยไม่มี สมัยก่อนน่ะ การเดินทางลำบากก็จริง แต่อันตรายยกครัวยกไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี ในชีวิตของยายนะ 60 กว่าปีเนี่ยนะ ที่ว่ารวมญาติกันที่ไปมาไม่เคยมี ไม่เคยประสบการณ์เหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่มารวมญาตินะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ได้เจอพี่น้องกันทั่วหน้า ได้พูดได้คุย ได้รู้จักลูกหลาน ยายก็จะนับกันนะ ถ้าสมมติว่า อ่ะ ลุงมีลูกห้าคน แม่มีลูกสามคน แล้วก็จะว่า อ่ะ ปีนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้วในตระกูลเนี่ย ยายเจียมตานาคนี่มีกี่คน และถ้าปีหน้ามาเจอกันน่าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไร เขาส่วนมากจะรวมญาติในพ่อเดียวแม่เดียวกัน เขาไม่ได้รวมญาติคนอื่น เขาไม่ได้รวมญาติออกไปจากพ่อแม่ตุปู่ย่าตายายคนเดียวกันนะ ถ้าเมื่อไหร่มันเยอะเกินแล้วก็ทีนี้ก็จะแยกสายประมาณนี้เลย นี่คือการรวมญาติของทางภาคใต้ ก็คือเป็นการชุมนุมพี่น้องอะ ปีหนึ่งมาเจอหน้ากันครั้งหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็มีความสุขมาก สมัยก่อน โอ้ย เจอพี่น้อง โอ้ย เล่นกันสนุกสนานเลย สมัยนี้ไม่มีแล้ว พี่น้องแทบจะไม่เจอกัน ลูกยายเนี่ยนะ แทบจะไม่ได้เจอกันเลยในสามคนพี่น้องเนี่ย ต่างคนก็ทำมาหากินกัน นานๆ แต่ก็ไม่เคยเจอกันเลยสามคนสักครั้งหนึ่งเลย สมมุติว่าคนนี้มา เอาคนนี้ไป เอามาสองคน อีกคนไม่ได้มา ติดงาน ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย พี่น้องมันถึงได้ห่างเหินกันนะ ไม่เหมือนสมัยก่อน ไม่ค่อยได้รักกัน เดี๋ยวนี้พอคิดถึงหรืออยากได้อะไรก็โทรคุย ยกหูปั๊บก็ได้คุยแล้ว อยากเห็นหน้าก็วิดีโอคอล เพราะฉะนั้นพี่น้องอะนะ ถึงจะไม่ได้เจอกัน ก็ปรึกษาหารือกัน พูดคุยกัน ความรักมันจะได้เหนียวแน่น พ่อแม่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่แต่ที่จะคุยแต่ทางโทรศัพท์ ปีนึงไม่มาหาท่านสักครั้งหนึ่งก็มีนะ ลูกยายบางทีปีนึงไม่ได้มาเลย แต่คุยกันบ่อย คุยกันบ่อย มีอะไรก็คุยกัน คือพอคุยกันแล้วมันก็หายคิดถึงอะ ไม่รู้จะมาทำไม ยกหูปั๊บ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง ไปหาหมอเมื่อไหร่ กินข้าวหรือยัง มีตังค์ใช้ไหม เดี๋ยวจะโอนตังค์ให้ใช้นะ ประมาณเนี้ย ครอบครัวใครเป็นแบบนี้มั่ง ลองเล่ากันมาดูนะ ยายก็อยากรู้เหมือนกันว่าครอบครัวไหนอะจะได้รวมญาติกันปีละกี่ครั้ง เจอกันมากน้อยแค่ไหน อยากรู้ อยากรู้จริงๆ นี่คือการรวมญาติของภาคใต้ด้วย ที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้ ภาคอื่นๆ มีการรวมญาติมีพบปะกันยังไง มาเล่าให้ฟังกันบ้างเนาะ